สวัสดีครับ อยู่กับ TS Online Mobile อัดต่อจากตะกี้แหละ นะ เพราะว่า <laughs> รู้สึกว่าคอน่ายังพูดต่อได้อีกนิดนึง โอเค <coughs> รอบนี้จะมาพูดถึงตัวไฟ นะครับธาตุไฟนะครับ ก็ กว่าจะหา ID ได้ล็อกอยู่หลายรอบ จนเจอนะครับ ถือว่าโชคดีที่เป่ง แต่รู้สึกว่าตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่าน่าจะมีครบทุกท่านแล้วแหละ ถ้าไม่ลืม ID นะ ก็มาเริ่มของธาตุไฟกันเลยนะครับ ไม่ต้องพูดเยอะ เดี๋ยวเจ็บคอ เจ็บจริงๆ ธาตุไฟ นะครับ ธาตุไฟคือธาตุที่ โจมตีได้รุนแรงมากๆนะครับ ต้องบอกเลยว่าโจมตีได้รุนแรงได้มากๆนะ เพราะว่า skill แต่ละ skill ของเขาที่จัดได้ว่าครบเครื่องจริงๆนะครับ มาคุยกันก่อนเลยว่ามีสายอะไรบ้าง มันก็เป็นเหมือนธาตุอื่นนะครับ แต่ว่าต้องบอกก่อนว่า มันจะมีสายโจมตี support แล้วก็ เวทนะครับ สายโจมตี skill ที่โจมตีแรงที่สุด และดีที่สุดของธาตุไฟในแผ่นแรกๆ รุ้งขาวทะลุตะวันนะครับ สามารถ combo ได้ นะครับ ใช้ในการเก็บเลเวลได้ดี แต่กิน FP เยอะนะครับ เยอะมาก นะ แต่ว่าโจมตีได้รุนแรงมากๆเลยนะครับ แล้วก็ ซึ่งมันจำเป็นสำหรับ ธาตุไฟมากๆนะครับ skill นี้แนะนำว่าถ้าเล่นสายตีควรมีนะครับ ต่อไปสาย INT สาย INT นี่จะหนักใจนิดนึง มี2ทาง แต่แม่งอยู่2ทางไปปลายทั้งคู่เลย ทางแรกคือ ไฟแท้สมาธินะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด ใช้ SP 50 เหมือนลุงขาวครับ ยิงเป้าเดียว แต่ที่บัตรซบคือแม่งไม่ combo นะครับ <laughs> มันไม่ combo นะครับ มันไม่ combo เหมือนลุงขาวนะครับ ต้องเข้าใจนิดนึงนะ แต่มันก็แรงนะ แต่มันไม่ combo เดี๋ยวจะโซโล่ให้ดูสักอันหนึ่ง เพราะว่ามี skill ให้ใช้ได้ จะโชว์ความเหมือนจะสวยงามให้ดูนะครับ ปาบ จบ ไฟแท้สมาธิ จบเท่านี้นะครับแต่แรงนะครับ ต้องบอกก่อนว่าแรง ก็แรงในระดับหนึ่งนะ ต่อไป อันนี้คือไฟกวาดนะครับ ไฟกวาดก็จะเป็นลูกไฟพุ่งลงมา แล้วก็ระเบิดตุ้ม หาก่อน มีตัวอย่างให้ดูไหม สักครู่ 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 ขอลองหาสักตัวก่อน ไม่มี ยังไม่ได้จุติ ไม่เป็นไรนะ ไม่มีให้ดูก็ไม่เป็นไร เอาเป็นว่ามันเป็น skill โจมตีหมู่นะครับ skill โจมตีหมู่ ทั้งหมดเลยนะครับ ถ้ามี10เป้าก็โดน10เป้า แต่บอกก่อนว่า combo ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ พวก combo พวกท่าหมู่นี่ combo ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ต่อไปนะครับ อย่างแรกคือธาตุไฟต้องรู้ก่อนนะว่าธาตุไฟสามารถอัพไปสายข้างๆได้แต่อัพสายอะไรไม่ได้ อย่างแรกธาตุไฟแพ้ธาตุน้ำใช่ไหมครับ ธาตุไฟแพ้ธาตุน้ำ แต่ว่าน้ำแพ้ดินเพราะงั้นเราจะอัพดินไม่ได้ใช่ไหมปักเห็นไหมเราจะอัพดินไม่ได้นะครับกดไม่ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นเรามาดูกันว่าแต่ละสายจะเล่นกันยังไงนะครับ เราดูสายที่เราต้องไปได้ก่อนอย่างแรกคือเราข้ามแม่น้ำได้นะครับ เราสามารถข้ามแม่น้ำได้นะ น้ำไม่ได้มี skill เวทอะไรให้อัพเล่นๆเท่าไหร่อาจจะอัพอันนี้สักหน่อย เพื่อเอาไว้ยิงเอาไว้เสือเจอธาตุไฟด้วยกันเองไว้ยิงสกิดต่อมอะไรอย่างเงี้ยนะก็ว่ากันไปหรือว่าจะอัพท่านี้ไว้ตี สายตีเอาไว้ยิงน้ำด้วยกันเอาไว้ตีธาตุไฟด้วยกันเองอะไรอย่างนี้แต่จริงๆไฟมันใช้ skill ไฟยัดหน้ากันอยู่แล้วนะมันไม่ค่อยได้ใช้ skill น้ำเท่าไหร่หรอกถ้ามันเจอกันเองอ่ะ มันเอาลุงเจอหน้ากันกระโดดลุงขาวแล้วนะครับ มันไม่ต้องมานั่งเสียเวลาใช้ skill น้ำอ่ะพูดตรงๆเลย แล้วก็ ส่วนนี่ไฟของมันเองไอ้ข้ามไปอันนี้ลมทีเด็ดเลย นะต้องบอกว่าทีเด็ดเลยนะครับทีเด็ดเลยทีเด็ดของอันนี้คือลม ลมนี่เป็นธาตุที่จัดได้ว่าทีเด็ด ขอเริ่มจะไปละ อ่ะถามว่าทำไมถึงเด็ดเริ่มก่อนเลย skill เวท skill เวทกับลมเนี่ยมันไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจเลยผมพูดจริงๆลมเป็นอะไรที่ไม่ค่อยน่าสนใจรู้สึกไอ้ skill เนี้ยใช้ INT นะ ไอ้ skill นี้ใช้2ค่า ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เพราะฉะนั้น ส่วนมากลมไม่ค่อยมีใครอัพ ไม่ค่อยมีคนมาอัพแบบธาตุ INT น่ะ INT ไม่ค่อยมาลมกันนะครับ INT จะไม่ค่อยมาฝั่งลมไม่ค่อยสูงสิงกับฝั่งลมเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยเป็นมิตรลมไม่ค่อยเป็นมิตรกับฝั่งสายเวทเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นผมจะขอข้ามนะ เพราะฉะนั้นมันจะเหลืออยู่2สายคือ สาย นึกก่อน มันจะเรียกเป็นว่าอะไรวะ มันจะเป็นสายโจมตีก่อนนะสายโจมตีคือ skill ที่น่าสนใจคือ skill นี้ ตีกระจายนะครับใช้เก็บเลเวล3เป้าโคตรดีงานดีนะครับยิ่งถ้าเราใช้ขุนลม เราใช้ขุนลมพวกจูล่ง กวนอูอะไรอย่างเงี้ยเราใช้ skill นี้นะเก็บเลเวลนะ โคตรดีงานดีเก็บไวนะครับงานดีเก็บไวแต่ควรแนะนำว่าต้องมีปาโต้ไม่มีปาโต้นี่ชิบหายแน่นอนนะครับ SP เยอะมาก skill ทีเด็ดทางผ่านอีกอย่างหนึ่งครับนี่คือทางผ่านนะครับคือ skill นี้ นะครับตีสลบนะครับตีสลบนี่คือ สามารถตีอ้อมไปจะพุ่งไปเสร็จอ้อมไปตีข้างหลังนะครับตีเหมือนตีไททอยชาวบ้านเขาอะตีไทยครัวเขานะตีไททอยเฉย ตีหัวดักตีหัวมันจะอ้อมไปข้างหลังแล้วก็ตีหัวนะครับมีโอกาสทำให้ติด stun 1 turn นะครับถ้าผมจำผิด1หรือ2 turn เนี่ยแหละผมจำไม่ได้ประมาณนี้นะครับจะติด stun ในที่นี้คือไม่ใช่ stun แบบธาตุลมที่แบบว่า มีดาวขึ้นบนหัวแต่ว่ายิง skill ไม่โดนอะไรเงี้ยนะอันนี้คือตีเสร็จปุ๊บน็อกตรงนั้นเลยนะครับน็อกไปเลยน็อกนิ่งๆนะครับเป็นท่าเหมือนเป็นประดุจท่าจับของสาย attack นะครับ นะ ซึ่งก็จะพบได้มากบางทีประลองก็ยังมีคนใช้อยู่ quest หรืออะไรเงี้ยเพราะว่าสายตีเนี่ยบางทีเหมือนกับว่าเขาอาจจะแบบ ต้องเขารู้ว่าตีทีเดียวไม่ตายอะไรอย่างเงี้ยตีทีเดียวไม่ตายอยู่แล้วบางทีเขาก็อาจจะใช้ท่านี้เพื่อตีให้มอนพวกมอน quest อะไรเงี้ยบางตัวตีสลบไปเพื่อลดภาระการจับของสายจับที่แบบว่า พอสายจับมันได้จับได้แค่ turn ละตัวอยู่แล้วนะครับนะเพราะฉะนั้น skill นี้ก็เลยมีบทบาทระดับหนึ่งนะครับ สาย attack สายไฟ attack ก็ใช้ได้นะครับนะอาจจะ up สูงหน่อยกว่าจะอ้อมมาถึงก็คงเลเวลประมาณ100กว่านะ ถ้าผมจำไม่ผิดก็ประมาณ101กว่าจะ up skill นี้ได้นะ ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ส่วนสาย support นะครับ สาย support นี่คือจะมีหายตัวนะครับ อันนี้นะผมจำไม่ผิด ทีเด็ดนะครับทีเด็ด คือเมื่อคุณไวใช่ไหมคุณไวสุดแล้วคุณได้หายตัวก่อน มันจะไม่มีใครทำอะไรคุณได้เลย ยกเว้นพวกที่แบบลง skill หมู่แล้วมาโดนคุณเฉยๆอ่ะโดนสะเก็ดด้วยที่เหลือมันจะดีมาก หายตัวคือบางคนก็อาจจะมาถึง turn แรกหายตัวให้ธาตุน้ำกันธาตุน้ำตายอะไรเงี้ยไว้ชุบชีวิตเพื่อนหรือบางคนก็อาจจะแบบเอาไว้หายตัวตัว key หรือหายตัวตัวเองว่าไปนะครับ เฮ้ยผมจำ skill นี้ไม่ได้วะเอาจริงๆนะ ผมจำ skill นี้ไม่ได้อะแต่ผมจำได้มี skill แยกร่างอีกอันหนึ่งผมไม่แน่ใจว่าใช่อันนี้ไหมมันจะเป็นแยกร่างตัวเองอะ ถ้าขุนสมมติถ้าขุนเราตายข้างหน้ามันว่างใช่ไหมหรือไม่ว่างก็แล้วแต่กด skill เนี้ยมันจะเป็นตัวเหมือน ตัวเราอะที่ถูกก๊อปปี้ออกมาวาง ยืดออกมาแบบอยู่ข้างหน้าอีกตัวหนึ่งแต่ไม่รู้ว่าความรุนแรงลดไปหรือเปล่านะนี่ผมไม่ค่อยเชี่ยวชาญธาตุลมเท่าไหร่ขอโทษด้วย แม้ว่าผมเล่นเกมนี้ตอนแรกผมไม่ใช้ธาตุลมแต่ผมเล่นไม่เป็นตอนนั้น ยังเป็นเด็กน้อยอยู่ ก็ไม่น้อยนะก็โตแล้วแหละ อ่ะอันนี้ก็เป็นพวกย่อขยายร่างนะครับก็แล้วแต่จะชอบไม่ชอบเฮ้ย skill นี้ผมขอติดไว้ก่อนนะผมนึกไม่ได้ยังนึกไม่ออกอ่ะ เอาจริงๆนะ นึกแบบ โอเค อ่ะโอเคละโอเคละนึกออกละ อันนี้คือมันเป็นชื่อ skill พลังปานนะจริงๆไปแอบดูโผล่มา เป็นพลังปานนะครับคือเวลาใช้เสร็จทำให้เวลาคนที่ตีอ่ะได้เลือดด้วยนะครับจากที่ตีได้จาก damage ที่ตีไปนะครับ นะส่วนอันนี้ก็จะอันนี้เป็น skill หลบหลีกนะครับคือทำให้มีโอกาส หลบ skill หลบได้นะ หลบได้ทำให้มีโอกาสทำให้เขาตีมิดอ่ะง่ายๆแต่ก็ไม่ได้เปอร์เซ็นต์สูงส่งอะไรมากมายนะครับ แต่ก็มีโอกาสทำให้เขาตีไม่โดนเช่นกันซึ่งก็มีผลกับเกม turn-based อยู่แล้วนะครับการตีวืดแต่ละครั้งนี่ มันส่งผลอย่างร้ายแรงนะครับ พลิกเกมได้เลยเหมือนกันนะ ส่วน skill นี้ก็เป็นสิ่งที่ผมบอกเป็น skill แยกร่างนะ อันนี้คือย่อร่างเป็น debuff ใส่ศัตรูนะครับทำให้ defense และ attack เขาลดลงตัวเขาจะเหลือเล็กนิดเดียว ส่วนนี้คือ skill ขยายร่างตรงกันข้ามกันมันจะทำให้ โจมตีได้ แรงขึ้นเป็น buff อันนี้เป็น buff อันนี้คือ debuff นะครับนะเพราะฉะนั้นสาย support ก็เลือกเอาละกันสำหรับธาตุไฟ คือธาตุไฟธาตุไฟ support นี่คือต้องบอกกันว่า ไม่มี skill ตัวเองอะไรให้อัพนะครับ ไม่มีอะไรให้อัพเลยครับ มีแต่น้ำเลือกเขาจะอัพข้ามไปน้ำกับลมนะครับ เขาจะไม่มี skill ไฟของตัวเองเลย นี่คือ skill ของไอ้นี่จริงๆนะ อาจจะมีอัพธนูไฟไว้เก็บเวลหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วแต่คน แต่ว่าส่วนมากเขาจะ มีแค่ฝั่งลมฝั่งซ้าย กับน้ำฝั่งซ้ายนะครับ เป็น skill จับนะ ประมาณนี้นะครับ ต่อนะครับ ผมพูดครบทุก skill แล้วใช่ไหมอีกอันนึงนะครับ อัญเชิญธาตุไฟนะครับ ไม่พูดถึงเดี๋ยวจะหาว่าน้อยใจ คือเป็นการเรียกหงเพลิงออกมานะครับ ก็ถ้าเลเวล1ก็อาจจะเป็นพวกนกกระจิบหน่อยตัวเล็กๆ บินมาวุบยิงความแรงขึ้นอยู่กับค่า attack นะครับ ขึ้นอยู่กับค่ารู้สึก INT ก็คิดนะ แต่ว่าคิด attack มากกว่าหรือสักอย่างเนี่ย นะ เป็น skill โจมตีนะครับ โดนหมดเลยนะครับนะ ต้องใช้ตาหงด้วยนะครับถึงใช้ได้ นะ เพราะฉะนั้นก็มาสรุปสายกันนะครับ สายแรกนะครับ สายแรกคือ สายเวทนะครับ เอาสายตีก่อนนะสายตีก็มีลุงขาวครับที่น่าใช้งานได้ดีนะครับสำหรับธาตุน้ำพวกนี้ผมเฉยๆนะครับ เพราะธาตุไฟด้วยกันเองบางทีมันก็ยัดลุงขาวกันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น ธาตุไฟสายโจมตีเขาจะข้ามไปลมเลยนะครับ ข้ามไปลมเพื่อมาเอา skill นี้เพื่อใช้เก็บเลเวลแล้วก็ใช้เก็บมอน quest อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตีสลบเลยพวกเนี้ยว่ากันไป ใช้ประมาณอยู่ประมาณนี้แหละครับธาตุไฟตีนะ แล้วก็ ส่วน สาย INT ก็คือก็บอกเลยว่าก่อนจะอัพไปสอง skill แนะนำให้เอาไฟกวาดก่อนนะแนะนำให้อัพไฟกวาดก่อนแล้วค่อยอัพไฟแท้แต่ถ้าอยากได้ไฟแท้ก่อนก็ได้แล้วแต่ แต่ถ้าไฟกวาดมันจะมีประโยชน์ตอนเคลียร์ quest ง่ายกว่า เพราะผมเคยไปเจอตี้หนึ่งของไต้หวันมั้งที่เขาจะใช้ ผมงงว่าแต่ก่อนผมไม่เคยเห็นใครใช้โจโฉเท่าไหร่นะเขาใช้โจโฉจุติมั้งแล้วก็ตัวเองเป็นธาตุไฟใช้ไฟกวาด แล้วอีกตัวหนึ่งมันก็เป็นบางทีก็เป็นซูมาอี้หรืออะไรเงี้ยพวกที่เป็น skill หมู่อ่ะ คือแล้วเขาก็ผลัดกันออกไปลงตุ่มละ100ตุ่มละ100 200 200 200 200ออก10ตัวแม่งก็เป็นพันแล้วครับแม่งก็ฆ่าได้เหมือนกันผมก็ เขาก็ดูสะดวกดีนะ เห็นเขาเล่นนะผมจำชื่อ channel เขาไม่ได้อะผมเคยเห็นอยู่ชื่อเขาจะเป็นสีอะนะเกี่ยวกับสี สักอย่างหนึ่งผมจำ channel เขาไม่ได้ขอโทษด้วยนะครับเคยเจอเมื่อนานมาแล้ว นะ อ่ะสาย INT ก็จะมีถ้าต้องการท่าหมู่นะครับนี่เลยนะครับไฟกวาดนะครับถ้าต้องการท่าเดี่ยวไฟแท้มาทินะครับนะ ประมาณนี้แต่ว่าเอามาฝั่งนี้เอา ธนูไฟไว้ยิงนะครับธนูไฟเป็นของสาย INT นะครับนะแต่มันพอดีมันกวนตีนนะครับมันออกมาอยู่ฝั่งซ้ายนะ มันจะทำให้เราใช้แต้มเยอะขึ้นเงี้ยแค่นั้นแหละส่วนสาย INT ผมไม่มีอะไรสำหรับลมนะลมผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ ไม่ได้มีอะไรอ่ะไม่ค่อยคนไม่ค่อยใช้อะไรเท่าไหร่ สำหรับลมเพราะถ้าเจอธาตุดินบางทีเขาก็ยิงธาตุไฟยัดหน้ากันอยู่แล้วนะ ไม่ได้แพ้ไง ส่วนธาตุน้ำ INT มันก็ไม่ได้มีอะไรอ่ะมันก็มีไอ้ skill นี้มันก็โจมตีแค่แถวหน้ามาทำป่า นะลูกเห็บอย่างเงี้ยโดนสามโดนแนวไหนผมจำไม่ลูกเห็บเหมือนจะโดนเป็นเครื่องหมาย เป็นขีดแล้วก็แบบ เหมือน3อันอ่ะแล้วก็โดนข้างหลังตัวหนึ่งเดี๋ยวสักอย่างผมจำลูกเห็บไม่ค่อยได้นะจำไม่ค่อยแม่นแต่ว่ามันเป็น skill โจมตีหมู่แบบ แปลกๆอ่ะผมจำจุดมันไม่ได้มันโดนจุดยังไงหรือว่าโดน3ตัวหน้า3ตัวหลังหรืออะไรเงี้ยผมจำไม่ได้ ก็เพราะฉะนั้นธาตุไฟเนี่ยส่วนมากถ้าไฟ INT นะ ในความเห็นส่วนตัวผมก็จะอัพไอ้2อันนี้ได้ครบนี่ก็ แทบอ้วกละแทบอ้วกแล้วแหละ ที่เหลือจะไปอัพอะไรต่อก็ จะไปอัพอะไรต่อมันก็แบบ วันวันธาตุไฟมันแทบไม่ต้องทำอะไรแล้วอะครับคือ วันๆเขาทำ damage อย่างเดียวทุก turn เขาออกมายิงออกมายิงออกมายิง บางทีแบบมีแค่2 skill มันก็แทบจะครอบจักรวาลละ ยกเว้นมันจะเจอธาตุน้ำมันอาจจะหงอยๆหน่อย นะ สำหรับสาย support ของไฟเองไม่ค่อยมีอะไรเลยนะครับถ้าไม่นับเก็บเลเวลนะไม่นับ skill เก็บเลเวลก็ไม่มีอะไรเลย ก็อาจจะมาลมแทนแล้วก็ ไปลมแล้วก็น้ำอาจจะเป็นอัพท่าจับไว้แล้วเอาลมซ่อนล่างอ่ะกวนตีนเธอแรกซ่อนล่างก่อนปั๊บจับจับจับแล้วก็ซ่อนล่างไปเรื่อยอะไรอย่างงี้ อันนั้นก็สิ้นคิดอีกแนวหนึ่งนะครับเป็นจุดสิ้นคิดอีกจุดหนึ่งแล้วก็หรือไม่ก็อาจจะเป็นประมาณ ซ่อนละ แบบว่าจับเสร็จปุ๊บแบบถ้าเราดูความสำคัญอะเกมนี้ไม่ต้องดูความสำคัญว่าทำอะไรบางทีแบบเพื่อนเราอาจจะสำคัญกว่าเราแล้วซ่อนเพื่อนก่อนอะไรเงี้ยก็แล้วแต่คนจินตนาการล้วนๆครับเกมนี้จินตนาการล้วนๆทุกอย่างมันดีหมดอยู่ที่ว่า เราอัพมาโอเคไหมของถึงไหมนะประมาณนั้น สำหรับไฟก็ประมาณนี้แหละมันเป็นสายที่ซื่อตรงนะครับไม่ค่อยมีอะไร ไม่ค่อยแบบมีอะไรที่เป็นลูกเล่นมากคือ พูดง่ายๆคือ damage ล้วนๆนะครับเป็นสายที่ damage ล้วนๆเก็บเลเวลก็กระโดดลุงขาวกันไต่ตีตุ๊บตับตุ๊บตับกระโดดคู่กับลิโป้มังกรนะฮะโค้มข้ามโค้มข้ามอยู่อย่างเงี้ยนะครับก็ มันจะกระโดดแบบ ปั่นๆอ่ะ <laughs> เหมือนลูกข่างอ่ะ ท่าเนี่ยแต่แรงแรงผมบอกเลยว่าแรงธาตุลมนี่ถ้าเลือดน้อยๆนี่บินเลยนะบินกลับจุด save เลยนะ โอเค ผมก็ประมาณนี้แหละนะสำหรับธาตุไฟมันก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย นะ คือทุกสายต่ออย่างนี้คือจะพูดน้อยกว่าน้ำอยู่แล้วนะ โอเคครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ก็ สวัสดีครับถ้าผมคอยังพอพูดได้จะมีสักคลิปหนึ่ง หรือไม่ถ้ามา login เจออีกสัก ID หนึ่งนะ โอเคครับไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ